สมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ของช่อง True for You นะช่อง True for You ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากเวทีมวยรังสิตนะครับนะก็ เป็นรายการช่อง True วันศุกร์อ่ะช่อง True วันศุกร์นะครับแล้วช่อง True วัน วันพฤหัส ช่อง True วันพฤหัสนี่จะชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนทางด้านของช่อง True วันศุกร์ก็จะชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับ สำหรับช่อง True นี่ ผมแทบจะไม่เคย แทบจะไม่เคย วิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้น YouTube เลยนะครับนะก็พอดี ผู้ที่สนับสนุนให้กำลังใจผมอยู่นี่ก็บอกว่าควรที่จะขึ้นหน่อยนะครับนะให้ผมแนะนำให้ผมขึ้นช่อง YouTube YouTube ช่อง True เนื่องจากว่ากระแส กระแสของทางด้านช่อง True ก็ถือว่าได้เสียนะถือว่าเป็นช่องที่ เรตติ้งดีนะก็เลยให้ผมขึ้น ลองลองขึ้น YouTube ดูนะครับนะลองไปเข้าวิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ขึ้น YouTube ดูนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ขึ้น YouTube ช่อง True ยี่สิบสี่ เป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะครับนะถ้าผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับนะแต่การันตีว่าการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมนั้นทุกช่องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับนะไม่มีไม่มีมาตรฐานที่ต่ำกว่าหรือว่าช่องไหนไม่สำคัญนะครับนะให้การให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของนักมวยทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับนะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมมาฟังแล้วนี่ถ้าเกิดว่าคิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยแบบละเอียดของผมนี่ ทำให้ท่านได้ประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้อัพลงให้เรื่อยๆนะครับนะพออัพคลิปลงปุ๊บมันก็จะเสิร์ฟทันทีเลยนะเสิร์ฟถึงบ้านทันทีเลยถ้าเกิดว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณ กำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะครับนะสำหรับปีนี้ก็ถ้าผม ชี้เล่นก่อนชกชนะ สี่ศูนย์ นะไม่ว่าช่องไหนก็ตามนะต้องเป็นก่อนชกนะครับนะก่อนชกหลังช่างก่อนชกชนะ สี่ศูนย์ ก็จะได้รับโบนัส ทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่า สามหนึ่ง อะไรประมาณนี้จะไม่ได้นะครับเฉพาะ สี่ศูนย์ เท่านั้นนะครับนะซึ่งผมเองก็พยายามที่จะทำ ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมชี้เล่นก่อนชกชนะ สี่ศูนย์ ก็แต่ในช่วงนั้นนี่คงไม่มีใครสู้ได้แล้วนะครับนะเพราะว่าชี้เล่นก่อนชก สี่ศูนย์ เป็นเรื่องยากนะครับนะผมก็เลยได้รับกำลังใจมาโดยตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องยากนั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย มวยตู้นะครับนะก็มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับแล้วก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปนี่รายสัปดาห์นะรายสัปดาห์มวยหูรายสัปดาห์ก็สามร้อยบาทนะครับนะก็สามารถที่จะฟังได้ตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมแปดช่องนะครับแปดช่องสามร้อยบาทที่ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่นะครับนะก็ถือว่าก็ถือว่า ไม่แพงนะมีราคาให้ฟังชี้ตัวเล่นมีข้อมูลมวยให้นะครับนะก็แปดช่องสามร้อยบาทถือว่าไม่แพงนะครับนะรายเสียงธรรมดาก็สี่ร้อยบาทรายเสียง วี ไอ พี สำหรับท่านที่ลุ้นเชียร์กลุ่มพักยกครับนะมีข้อมูลมวยกลุ่มพักยกให้ฟังมีข้อมูลมวยกลุ่มพักยกให้ทุกวัน ไปลุ้นไปเชียร์ไปต่อสู้กลุ่มพักยกนี่ก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับนะก็สมัครกันได้ครับนะผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก เมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็การันตีว่าจะได้รับการดูแลจากผมและทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับนะก็ขอยืนยันทุกครั้งนะครับว่าการวิเคราะห์วิจารณ์มวยก่อนชกของผมนั้นเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์มวยด้วยความตั้งใจนะครับนะตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่เต็มความสามารถส่วนผลการแข่งขันจะผิดถูกอย่างไรผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะช่อง True for You ยี่สิบสี่ ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงมังกรเหล็กเปิ้ลนครพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเมื่อคืนนี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องนะตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีมาต่อแม่นศอกอันตรายครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธว่องไวชกมวยจุกจิกคู่ชกจะเข้าถึงตัวยากนิดนึงประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวาหน้ายัดไส้ดันแทงก็ถือพอใช้ได้นะครับนะมีหมัดศอกออกสู้อันตรายในประตูก็ครับ เหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะหักหักล้มเททิ้งล้มทับนี่เก่งเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงข้อมูลทางด้านเทคนิคของฝ่ายแดงมังกรเหล็กเปิ้ลนครในพบเป็นนักมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก สองสาม ครั้งนะ ก็คือชนะน็อกคู่ชก หนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่ก็ถือว่าครบเครื่องนะเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับนาทีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกป้องไวเหลี่ยมตัวนอกใน ดูว่าดีนะครับนะแล้วก็เหลี่ยมวงนอกนี่หักพวงมาลัยถือว่าเก่งมากเลยนะคู่ชกนี่ล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดนะครับนะประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวแดงตัวไวกว่านะครับนะเด้งเข่าในก็ถือว่าทำได้กว่าแล้วคอตีเหนียวขวาหน้าจะไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยนะเหลี่ยมนุนตีบิดกระชากลากตีก็ถือว่าทำได้ดีนะมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับแนวติดตัวครับสมองมวยดีหัวจิตเดียก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม จากจังหวัดสุรินทร์ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยร้อยปอนด์หรือว่าอาจจะไม่ถึงร้อยปอนด์นี่ก็ต้องดูวันช่างนะครับวันช่างก็ต้องดูด้วยนะครับว่าทั้งคู่มาน้ำหนักกันแบบไหนอย่างไรนะใครตัวใหญ่กว่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่ามวยเด็กๆนี่มวยเด็กๆนี่นักมวยที่ตัวใหญ่กว่าจะได้เปรียบเสมอนะครับนะเนื่องจากว่าท่าตลอดจะดีกว่านะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าตามเชิงมวยครับนะตามชั้นเชิงมวยตามรูปรูปร่างณเวลานี้นะครับยังก่อนช่างนี่ผมเองก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินครับพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยมวยไทยนะดูว่าจะได้เปรียบรูปร่างแล้วก็ เข่าในนะเข่าในนี่จะหมุนบิดกระชากลากตีแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งที่ดีกว่านะครับเหลี่ยมหักพวงมาลัยนี่ถือว่าเก่งเลยครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเข่าอ่ะนะน้ำเงินเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงหรือว่าปลายๆน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับคู่ขี้สูสีพลิกไปมาแน่นอนเพราะว่าแดงนี่เป็นมวยฝีมือนะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเข่าในนะครับนะก็ลุ้นกันปลายๆนะครับ ก็ให้ทางด้านของพิชิตสิงห์มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสามพญาเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดจอมยุทธรถสวยจ่าเจตมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสามพญาก็เป็นมวยซ้ายนะครับในรูปร่างนี่กำยำลำสันนาตาเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะครับนะทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกเตะขาเจาะยางขว้างกระจกต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนอกได้ก่อนนะครับนะก็แข้งซ้ายแม่นครับนะขวาหน้าออกได้ดีเลยหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับหนึ่งทิพได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จังหวะนอกนี่จะออกอาวุธว่องไวครับจังหวะนอกนี่จะว่องไวเลยแล้วก็ดูว่าเป็นมวยที่ขยันนะขยันออกอาวุธตลอดเกมนะครับนะเป็นมวยที่ขยันมากๆครับนะขึ้นไปก็ใส่ตูมตามตูมตามเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นเข้าก่อนนี่ก็มีโอกาสที่จะออกนำก่อนด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง แล้วก็ อยู่ในมวยคนจัดอะนะสมองมวยดีหัวจิตก็ถือว่าแต่ว่าวงในจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเป็นมวยชอบวงนอกเก่งกว่าวงในเพราะว่าพอประกบในก็จะแต่งตัวช้านะครับนะมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยเลยแต่ว่ามีหมัดมีศอกออกสู้อันตรายครับเนี่ยติดตัวครับสมองมวยดีหัวจิตก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสามพญาเพชรยินดีอะคาเดมี่นี่ปัจจุบันก็อายุ สิบแปด ปีนะจากจังหวัดอุบลนะครับนะก็เป็นมวยในกระคนจัดครับนะชกครั้งล่าสุดนี่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์วันนี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับชกปฏิบัติกรุงมาแล้วก็ประมาณสักยี่สิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกสองครั้งในยกที่สี่และยกที่ห้านะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกยอดจอมยุทธรถสวยจ่าเจตนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าชกสองตั้งรับจับทางหนึ่งบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกมากกว่า อาวุธเป็นหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดศอกก็ถือว่าออกใช้ได้ครับนาทีได้ทั้งแท่งทั้งปาจังหวะนอกนี่จะวุบว่องไวเหลี่ยมตัวหักล้มเสียทิ้งก็ถือว่าทำได้เก่งนะประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็เข่าในก็ถือว่าตีได้เจ็บนะแต่ว่าบางครั้งบางคราวนี่ถ้าเกิดว่าคู่ชก จัดหนักหนักหนักแรงๆก็มีวูบวาบเรรวนชวนเสียวไส้เช่นกันนะ ก็สมองมวยดีครับหัวเจ็บเจก็ถือว่าได้เปอร์เซ็นต์นะสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินข้อมูลทางด้านเทคนิคนี่ก็ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักสิบห้าครั้งเคยแพ้น็อก ให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกสามครั้งเป็นการชนะน็อก ในยกที่สี่มากที่สุดเช่นกันนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าหายไปสองปีนะครับนั่นก็คงจะไปเป็น หายไปสองปีนี่ น่าจะไปเป็นทหารนะผมว่าน่าจะเป็นทหารเพราะหายไปสองปีพอดีนะครับ ส่วนทางด้าน ส่วนทางด้านของมวยคู่นี้ในการ วิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับนะชี้ต้นของผมนี่ก็ยังเห็นว่าทางด้านของสามพญาเพชรยินดีคาเดมี่ครับแม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกแต่ว่าชกอยู่สม่ำเสมอกว่าแล้วก็ทรงมวยเดินหน้าท้าชนนะครับนะมวยคู่นี้นี่มวยขึ้นเวทีก็ ใส่ไปเลยครับนะทางด้านของสามพญาเพชรยินดีคาเดมี่มีโอกาสที่ลุ้นลำดับนับน็อกได้ก่อนหรือว่าออกตัวบางทุนกินเต็มได้ก่อนนะครับนะมวยคู่นี้ก็ ให้ทางด้านของสามพญาครับมีโอกาสที่จะชนะในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของ สามพญาเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่าง คู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เดชเพชรบอสังประภัยพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งสิทธิ์ครูโนดนะครับนะมวยคนนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านของทางด้านของเดชเพชรบอสังประภัยเป็นมวยมาแทนนะครับนะเป็นมวยมาแทน ทางด้านของเพชรชัยแสงเพชรเจริญมิตรนะครับสำหรับทางด้านของเดชเพชรนี่ก็ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าเป็นรองช่วงชกเล็กน้อยนะทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนของนายบุสุดูดันยันห้ายกนะท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะแข้งขวาแม่ซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดศอกนี่คือออกอันตรายมากๆนะโดยเฉพาะศอกนี่อันตรายมากๆครับสำหรับทางด้านของเดชเพชรนะจังหวะนอกจะรุ่งไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับนะเมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมาครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทางด้านของเดชเพชรได้นับในยกที่สาม ก็คือฟันศอกอ่ะ นะฟันศอกเข้าไปทีเดียวทางด้านของคู่ชกนี่ ลองไปหงายท้องอ่ะตอนแรกนึกว่าจะไม่ลุกแต่ว่าลุกมาก็ปรากฏว่าแพ้คะแนนไปขาดลอยนะครับนะทางด้านของเดชเพชรก็เคยชนะขาดลอยมาแล้วโดยได้นับในยกที่สามวันนั้นได้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับนัดนี้มาชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับนะพิกัดหนึ่งร้อยนัดนี้มาชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดอ่ะนะ เพราะว่าทางด้านของเดชเพชรนี่เป็นมวยมาเสริมแทน ก็เลยเพิ่มเวทขึ้นมานะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดนี่ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยนี่ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในดูสู้ดูดันยันห้ายก รับบทของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าพอใช้ได้ครับหมัดหมัดศอกนี่ก็ถือว่าออกสวนสู้ตลอดเลยทีด้านทั้งท่านทั้งขวาจังหวะนอกว่องไว เหลี่ยมตัววงนอกก็ถือว่าหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีประกบในกดแขนไหล่แขนแต่งตัวได้สู้คนในก็ถือว่าทำได้คอตีเหนือขวางในยศนาแรงแรงลึกนะมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเยอะถือครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกตินี่มีรายการเดิมกับทางด้านเพชรฉายแสงนี่ ก็จะชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้านะแต่พอทางด้านของคู่ชกมาแทนก็ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับก็ถือว่า รูปร่างจะได้เปรียบนะรูปร่างจะได้เปรียบแต่ว่าเวทน้ำหนักอาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรรุ่งนี่ปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดปีนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จากนครศรีธรรมราชครับชกเวทีมากรุงมาสิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งเป็นการชนะน็อกยกถามยกที่สามมากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีกรุงนั้นสองครั้งนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้ก็ คงจะสู้กันสนุกนะทางด้านฝ่ายแดงมาแทนก็จริงแต่ว่าเป็นมวยในเครือคนจัดรู้ตัวนานพอสมควรนะครับนะก็คงจะสู้กันแบบคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธนี้ผมรู้ว่าทางด้านของ เดชเพชรนะครับเดชเพชรปอสังประภัยนี่น่าจะดีกว่าแล้วก็กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าด้วยเพราะว่าชกเวทีมวยมาแล้วถึงสี่สิบกว่าครั้งนะส่วนทางด้านของ ทางด้านของ ทางด้านของ เพชรรุ่งนะครับชกเวทีมวยมากรุงมาอย่างไม่ถึงยี่สิบครั้งเลยนะครับนะวันทีต่อทีหนักต่อหนักนี่ผมก็ยังดูว่าทางด้านของเดชเพชรแม้ว่าจะเป็นมาแทนน่าจะดีกว่านะครับน่าจะยืนระยะได้ครบห้ายกด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็ พิจารณาแล้วให้ทางด้านของทางด้านของเดชเพชรวอสองประภัยมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าเป็นมวยมาเสริมแทนชี้ตัวเลขในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านมวยแทนเดชเพชรวอสังประภัยจะย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์อนุวัฒน์ยิมนะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาว แต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะเดินมวยได้ถอยมวยเป็นด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเป็นมวยในเครือคนจัดด้วยนะครับนะก็ถือว่าจะได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือเลยนะ ก็แข่งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีนะหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกอาวุธว่องไวเหลี่ยมหน้าหักล้มเตะทิมก็ถือว่าทำได้ดีประกบในกดแขนและแขนแต่เน้นสู้ของในก็ถือว่าทำได้พอตีเหนือขวางในจะใส่ดันแทงนี่แรงลึกเลยนะแล้วก็มีหมัดศอกออกสวนสู้อันตรายครับเนฟสิครับสมองมาดีหัวจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์ส่วนทางด้านข้อมูลทางด้านเทคนิคของพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านี่ปัจจุบันอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าจากอุบลนะ ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบห้าครั้งชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกสองครั้งในยกที่สามในยกที่สี่นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์ อนุวัฒน์ยิมนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้ได้ได้เปรียบพอสมควรนะ ถือว่ารูปร่างนี้จะสูงยาว หกเจ็ด เซนนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกถือว่าทำได้ดีเดินมวยได้ถอยมวยเป็นนะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่แม้วุฒิมวยนี่ก็หนักแรงทุกลูกด้วยนะครับนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้จัดจ้านนะนะหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกบ้องไวเหลี่ยมตัวนะครับนะเหลี่ยมตัวไม่มีเป็นรองเลยครับนะประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวไวเด้งสู้เขาในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนือขวาในท่านเดินแทงแดงลึกนะครับนะ ลูกขวางหน้าจะไส้นี่เก่งกว่าพอสมควรแหละครับวงในนี่เหนือกว่านะครับนะวงนอกคู่ขี้สูสีแต่ว่าวงในนั่นเหนือกว่านะครับนะมวยคู่นี้ก็ทางด้านของเพชรนวัฒน์นี่จะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนะครับนะปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรจากอุบลนะเป็นดาร์บี้เมตเมืองอุบลนะครับนะชกไปที่เมืองกรุงมาใกล้เคียงกันครับประมาณสามสิบห้าครั้งเช่นกันนะก็ถือก็ถือว่า <coughs> ใกล้เคียงกันนะเคยชนะน็อกคู่ชกสิบครั้งในยกที่สามมากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามเช่นกันนะก็ดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยโดยตรงนี้ใกล้เคียงกันแต่ว่ารูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบนะครับก็คงจะคู่ขี้สูสีนะพลิกไปพลิกมาต้นๆนะครับนะต้นๆผมเชื่อว่าแดงน่าจะออกนำก่อนเพราะว่าเป็นมวยในเครือคนจัดเป็นอากาศหน้าเสือตัวเงินดีนะครับนะมีราคาออกนำก่อนในเรื่องของหน้าเสือราคาไปก่อนเลยนะเข้าแดงก่อนจะได้เปรียบแต่ถ้าเกิดว่าพิจารณากันตามชั้นเชิงมวยตามสายตาของผมตามความคิดของผมผมดูว่าทางด้านของเพชรอนุวัฒน์อนุวัฒน์ยิมครับนะ ฝีมือมวยวงในเหนือกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับก็คือพลิกอ่ะพลิกชนะแต่ว่า ถ้าเราลุ้นเชียร์แบบเอาเงินเอาทองเอาตังก็จะต้องเข้าแดงก่อนนะครับนะแต่อันนี้ผมชี้ ชี้ตัวเล่น ในผลการแข่งขันเลยนะครับว่าทางด้านของเพชรอนุวัฒน์ศิษย์อนุวัฒน์ยิม มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่อัตราส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ชี้ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์อนุวัฒน์ยิมนะครับส่วน วิธีการเล่นอะไรต่างๆนี่ก็สมาชิกก็สามารถฟังในสายได้นะครับ <coughs> ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะครับนะครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ในเรื่องของการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนะครับนะวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ของ รายการศึก True for You นะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับยังไม่มีตัวช่วยมวยหูก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทรายสัปดาห์สัปดาห์ละสามร้อยบาทสามารถฟังได้ตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมแปดช่องนะครับนะรายเสียงนะรายเสียงธรรมดาก็สี่ร้อยบาทรายเสียง วี ไอ พี เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับนะสนใจก็สมัครสมาชิกกันได้ครับนะที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก นะครับนะเมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็การันตีจะได้รับการดูแล จากผมแล้วก็ทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับนะก็ต้องขอยืนยันกันทุกครั้งว่าการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมนั้น ตั้งใจวิเคราะห์เต็มความสามารถทุกคู่นะครับนะก็ผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถ ควบคุมได้นะครับนะมวยแพ้ก็ต้องรับสภาพกันไปนะครับขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ